สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมชุดแต่ง MU-X สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ จากทางร้านตั้ม Auto Shop นะคะ วันนี้เราพามาชมชุดแต่ง MU-X สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ เป็นทรงวาซูมา X ค่ะ รถสีบรอนซ์นะคะ ชุดเต็มระบบนะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง คาดเอว สปอยเลอร์ จบสวยๆ ด้วยที่ครอบกระจังหน้า MU-X สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นอ่าสเกิร์ตหน้านะคะ สีบรอนซ์ตามตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดสีดำนะคะ เพิ่มเพจสีแดงนะคะ มีโลโก้วาซูมาตรงนี้ให้นะคะ สวยๆนะคะ เพิ่มเติมรับกันมาด้วยกับกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวครอบกระจังหน้านะคะ มีคำว่า MU-X ให้ แล้วก็มีเพจอ่าอ่าสีน้ำเงินสีแดงนะคะ เพิ่มเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ สวยๆนะคะลำนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ สไตล์วาซูมา X ค่ะ สเกิร์ตข้างนะคะ จะเป็นใช้กาว สาม เอ็ม แท้ในการติดตั้งนะคะ ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ ไม่ใช่ตัวครอบบันไดนะคะ ตรงของวาซูมา X เขาจะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังของลูกค้านะคะ จะเป็นสไตล์ท่อใบไม้นะคะ ก็จะออกมาสไตล์แบบนี้นะคะ รถสีบรอนซ์ตามตัวรถค่ะ แล้วก็จะมา มีคำว่าวาซูมา X ให้ข้างหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เพิ่มลูกเล่น ด้วยปลายท่อใบไม้แบบนี้นะคะ ดูรับกันเลยนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นคาดเอวนะคะ ตรงคาดเอวของวาซูมา X จะเป็นสีบรอนซ์ตามตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ก็เป็นสีบรอนซ์ตามตัวรถเหมือนกันค่ะ รับกันได้ดีนะคะ กับสุดท้ายนะคะสปอ่าสปอยเลอร์นะคะ คาดเอวแล้วก็สเกิร์ตหลังค่ะ ดูดูหรูดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เพิ่มความสวยงามและความเก๋ไก๋ให้กับตัวรถนะคะ สวยๆเลยค่ะ วิธีการติดตั้งของเรานะคะ ไม่ใช้อ่าไม่ใช้ซิลิโคนในการติดนะคะ แล้วก็เวลายิงน็อตเราไม่ได้ยิงกับตัวถังรถนะคะ ยึดติดแน่นทนนานค่ะ ก่อนติดกาว สาม เอ็ม นะคะ เรามีน้ำยา primer นะคะ น้ำยาประสานกาว เพิ่มความเหนียวแน่นให้กับกาวมากขึ้นนะคะ ก็จะดูสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถสีบรอนซ์ หล่อเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้ม Auto Shop ด้วยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า หกห้าเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการชุดแต่งหรือว่าชุดสเกิร์ตชุดแปลงหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ สอบถามกับทางร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ สวยครบแต่งจบที่เดียวนะคะ ที่ร้านTUM Auto Shop เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้สวัสดีค่ะ